คุณทำแบบนี้มันหมายความว่ายังไง
คุณให้เขาไปแล้วสามหมื่น ตั้งสามหมื่น
แม่พี่ตี
จูเนียร์ เดี๋ยวก่อน เอานี่ไปกินด้วย
โอ้ยพอแล้วครับพี่ตีของเต็มรถแล้วเนี่ย
ไม่เป็นไรเอาไปกินเยอะๆเลย
โอ้ยขนาดเนี้ยกินไม่หมดหรอกค่ะจูเนียร์รีบไปเถอะ
ใบเฟิร์นเอาน้ำปลาร้าไปกินด้วยลูก
พอแล้วค่ะแม่
น้ำปลาร้าเนี่ยแม่ทำเองกับมือเอาไปกินเถอะลูก
ขอบคุณนะคะ แม่รีบกลับเถอะค่ะ
ถ้างั้นผมไปก่อนนะครับแม่
เดินทางปลอดภัยนะลูกแม่เป็นห่วง
ครับแม่ เฟิร์น คุณทำแบบนี้มันหมายความว่ายังไง
อะไรอ่ะฉันทำอะไรหรอ
คุณยังมาแกล้งโง่อีก แม่ผมขาหักเพราะถูกรถชน พี่ตีโทรหาคุณ แต่ทำไมคุณไม่บอกผม ใบเฟิร์น เดี๋ยวคุณรอผมอยู่ที่นี่นะ ผมรีบไปประชุมก่อน โอ้ยสายแล้ว
โอเค รีบขนาดนั้นเลยเหรอ ฮัลโหลค่ะพี่ตี
โหลเฟิร์นเองเหรอ ตอนนี้แม่ถูกรถชนอยู่โรงพยาบาลอ่ะ ฝากบอกจูเนียร์ด้วยนะ
ทำไมคุณไม่บอกผม
ฉันก็กลัวคุณเป็นกังวลอะ
แล้วเมื่อกี้ที่แม่ผมเอาน้ำปลาร้าให้คุณน่ะ คุณทำสีหน้ายังไง
ทำสีหน้าไงก็ทำปกติปะ คุณอย่ามาหาเรื่องดีกว่า
ผมหาเรื่องเหรอ คุณมันต่อหน้าอีกอย่างลับหลังอีกอย่าง
ฉันก็ทำเพื่อคุณไม่ใช่เหรอ
คุณทำเพื่อผมเหรอ เลิกแก้ตัวได้แล้ว คุณน่ะไม่ได้ทำเพื่อผมหรอก ผมว่าคุณทำเพื่อเงินมากกว่า แม่ผมขาหักเข้าโรงพยาบาล คุณไม่บอกผม เพราะอะไร เพราะคุณกลัวผมจะเอาเงินไปรักษาแม่ใช่ไหม พอผมซื้อของฝากกลับบ้าน คุณก็ทำสีหน้าไม่พอใจ ผมบอกว่าจะไปเยี่ยมแม่กับพี่ตี คุณก็ไม่อยากมา นี่เพราะอะไร ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณทำก็เพราะเงิน
นี่คุณกล้าว่าฉันเหรอ ที่ฉันขอคุณซื้อกระเป๋าใบละสองสามหมื่น กว่าคุณจะให้ฉัน แต่กับแม่คุณ เขายังไม่ทันเอ่ยปากขอเลย คุณให้เขาไปแล้วสามหมื่น ตั้งสามหมื่นแต่สิ่งที่คุณได้กลับมาคืออะไร อีน้ำปลาร้าเน่าสองขวดเนี่ยนะ มันคุ้มไหมล่ะ
พอได้แล้ว นี่เป็นของที่แม่ผมทำเองกับมือ แสดงถึงความรักที่แม่มีต่อลูก เป็นคุณค่าทางจิตใจ ต่อให้คุณมีเงินน่ะ คุณก็ซื้อไม่ได้
ฉันไม่ต้องการ
นี่คุณ
คุณไม่พอใจใช่ปะงั้นมันนี่เลย
คุณจะทำอะไร
ไหน ฉันอยากจะรู้นัก ว่าไอ้ความรักที่คุณว่าเนี่ยมันจะมีค่าสักเท่าไหร่
นี่คุณจะทำบ้าอะไรเนี่ย
มันจะมีค่าสักสามหมื่นไหม
แม่พี่ตี
ตีเดี๋ยวก่อนลูก
ทำไมครับแม่
แม่อยากไปส่งจูเนียร์อีกสักหน่อยอะลูก
ได้ครับ ผักพวกนี้ ถึงแม้มันจะไม่สวย แต่มันก็เป็นผักที่พี่กับแม่ปลูกเองกับมือ กินกันสองคนอ่ะ ก็ไม่หมด เก็บไว้นาน ก็จะเน่าเสีย แม่บอกพี่เสมอ ว่าให้พี่ปลูกน้อยๆ แต่พี่ก็ไม่เคยฟังแม่ เพราะพี่กลัวว่าท่านนายกลับมา แม่จะไม่มีผักให้ แต่ท่านนายไม่ต้องการ ต่อไป พี่ก็จะไม่เอาให้นาย
ที่ผ่านมา พี่ชายของแกอะดูแลแม่มาตลอดไม่เคยรังเกียจแม่เลย เขาเป็นคนมีจิตใจดี มีความกตัญญู จนป่านนี้แล้วเขายังไม่มีภรรยาเลย เงินพวกเนี้ยแม่กับพี่แกไม่ต้องการ เอากลับไปเถอะ ตี พาแม่กลับบ้าน
แม่คะ หนูขอโทษค่ะ หนูสำนึกผิดไปแล้ว หนูขอโทษที่ ดูถูกความรักของแม่ค่ะ
แม่ ผมมันลูกไม่รักดี ปากบอกว่ารักแม่อยากดูแลแม่แต่ก็ไม่เคยทำได้ ต้องคอยให้แม่เป็นห่วงเป็นใยอยู่เสมอ แม่ ผมผิดไปแล้ว พี่ตี ผมขอโทษนะ ต่อจากนี้ ผมจะไม่ไปไหนแล้ว ผมจะอยู่กับแม่ผมจะอยู่กับพี่
หนูด้วยค่ะ
ตี
หนูขอโทษค่ะแม่
ผมรักแม่นะครับ
ไม่เป็นไรลูก
สวัสดีครับ คลิปก็ได้จบลงแล้วนะครับผม เพื่อนๆอย่าลืมให้กำลังใจเราด้วยกัน กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม
ช่องวันวาน Channel นะครับ
ขอบคุณครับ